ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตย์ สังข์พุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย จริงๆแล้วนี่เหมือนกับลุกขึ้นมาอภิปรายเนี่ย ในครั้งนี้นี่วันนี้มันเหมือนกับฉายหนังซ้ำ นะครับเพราะว่าตะกี้นี่ได้ลุกขึ้นมาในเรื่องของการพิจารณาศึกษาทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการใช้กัญชา กัญชงและกระท่อมอย่างเป็นระบบ ได้ตั้งข้อสังเกต จริงๆผม ไม่ขัดขวางหรอกยินดีที่จะรับหลักการ ในการตั้งกรรมาธิการเพื่อไป ยกเลิก กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกระท่อม แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ก็เลยอยากลุกขึ้นมาอภิปรายเพื่อบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ ผมเชื่อว่าท่านเสนาบดีท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านมีความตั้งใจ แล้วก็มีความห่วงใย ในปัญหาหลายๆด้านโดยเฉพาะท่านไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อย่างน้อยๆ ถ้าได้ยกเลิก ก็ทำให้คนนั้น โดนดำเนินคดีนั้น ในคดีเหล่านี้ไม่มี แล้วคุกก็จะได้เบาบางขึ้น การเสียหายทางด้านเศรษฐกิจนั้น ก็ ลดน้อยถอยลง กับ เรื่องราวเหล่านี้ แต่สิ่งหนึ่งผมเองนั้น ผมมีอคติมาโดยตลอดกับเรื่องของยาเสพติด จะสังเกตเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเข้ามาในสภานั้นผมจะต้องใช้สิทธิ์ ในการลุกขึ้นอภิปราย กระท่อมเนี่ยผมรู้จักมาตั้งแต่ ผมเด็กๆครับ ใบกระท่อม แล้วก็ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า เคยได้ ชิมรสชาติ ว่ามันเป็นอย่างไร นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไปติดหรือไปกินประจำหรอกครับพอมันเป็นใบกระท่อมเพราะว่า ใกล้ๆบ้านผมในสมัยผมเด็กๆเขาก็ปลูกกันอยู่ วันนี้ผมเข้าใจว่าเพื่อนผู้แทน หลายท่านโดยเฉพาะเพื่อนผู้แทนที่มาจากทางใต้ ก็เป็นห่วง เพราะกระท่อมนี่นอกจากว่าที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจในวันข้างหน้านั้นวันนี้ก็กลายเป็น กระท่อมภาคการเมืองนิดหน่อย ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ตั้งแต่ดูในชั้นของกรรมาธิการวิสามัญที่มาชี้แจง แต่ของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นั้นผมเชื่อว่า เป็นความเจตนาที่ดี แต่สิ่งหนึ่งเรื่องกระท่อมในวันนี้เนี่ยครับ ผมเอาเรื่องที่อภิปรายมาแล้วมายืนยันว่า ผมไม่เชื่อว่า เด็กรุ่นใหม่ ที่อายุ 25 ปีลงไปนะ จะมา บริโภคใบกระท่อม ผมไม่เชื่อครับ เพราะผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ในวันนี้เท่าที่เป็นข่าวเท่าที่รู้ แล้วก็เป็นปัญหามาแม้กระทั่งว่าผมไม่อยากจะคุยเรื่องเก่าในปัญหาตอนกลือเซะ ก็ทราบข่าวว่า ใบกระท่อมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เยาวชน และก็เด็กวัยรุ่นนั้นฮึกเหิม เพราะว่าวันนี้กระท่อมนั้นเอาไปผลิต คือไปผสมแล้วก็ปรุง มาเป็น4 คูณ 100ผมก็อยากฝากท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะครับว่า ต้องออกมาตรการหรือพรบรองรับเนี่ย ต้องควบคุมให้อยู่ ถ้าควบคุมไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอันตราย ที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ผมเชื่ออย่างนั้นครับและผมก็คิดอย่างนี้ตลอด สำหรับกระท่อมตั้งแต่มีข่าวว่า จะนำเรื่องกระท่อมเนี่ย มาแก้กฎหมายในสภาเพื่อให้ ออกจากยาเสพติดประเภทที่5ผมกังวลเรื่องเดียวครับ เรื่องอื่นผมเห็นด้วย เรื่องของการที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจยิ่งวันนี้ ข้าวก็ไม่มีราคา ก็ดีเหมือนกัน จะได้ปลูกใบกระท่อมขายกัน นะครับเผื่อเศรษฐกิจมันจะดีขึ้น ความเป็นอยู่ของประชาชนก็จะดีขึ้น เพราะว่าดูจากการเขียนมาในรายงานก็ดีในพรบก็ดี ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ที่เกี่ยวกับ กระท่อม พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ สมัยก่อนเรามีข้าวมียางพารา มีมันสำปะหลัง ก็ตามที่ท่องกันและที่เรียนกันมานะครับ แต่วันนี้ก็อาจจะไปใส่ในหลักสูตร ของเด็กนักเรียน ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นล่ำเป็นสัน พี่น้องชาวนาก็อาจจะได้เปลี่ยนอาชีพ พี่น้องชาวสวนยางก็อาจจะได้เปลี่ยนอาชีพ มาปลูกกระท่อมกัน ส่วนในเรื่องของทางวิชาการผมเชื่อว่าตั้งแต่ท่านแรกจนกระทั่งว่าคุณหมอชลน่าน ศรีแก้วตะกี้ ได้ ให้รายละเอียดไว้มากมายทีเดียวผมคงจะไม่ต้องอภิปรายซ้ำ แต่ด้วยความเคารพ ท่านรัฐมนตรียุติธรรมผ่านท่านประธานจริงๆนะครับว่าเรื่องอื่นไม่มีความกังวลใจ จะเอามาใช้ในวงการแพทย์ก็ดีหรือจะมาทำอะไรดีผมก็เห็นดีเห็นงามด้วย แต่มาตรการของเด็กในวันข้างหน้า เพราะเด็กในวันนี้ เขาไม่ได้มีเงินทองไม่ได้มีรายได้เลยครับ ปัญหาอาชญากรรมปัญหาอาชญากรเกิดจากไหนครับก็เกิดจากเด็กไปติดยาเสพติด โดยเฉพาะที่บ้านผมที่สุรินทร์เนี่ย เรื่องยาบ้าเนี่ย วันนี้กระจายมากครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับ แทบจะ ถ้าเขาขายได้เหมือนกับคนเดินขายลอตเตอรี่แล้วครับ แล้วราคาเนี่ยค่อนข้างถูกด้วย 5 เม็ดร้อย4 เม็ดร้อย ก็ไม่ทราบว่า เขาขายไม่ออกหรือว่ายาบ้าในเมืองไทยมันมาก จนเกินพิกัดต้องลดราคา ในสมัยยุคท่านนายกทักษิณนี่ผมกล่าวซ้ำนะครับว่า ในสมัยนั้นยาบ้ามันเม็ด400 500ก็เพราะว่าหาไม่ได้ เพราะนโยบายในการปราบยา เสพติดหรือยาบ้าเนี่ยมันรุนแรง ท่านสมศักดิ์ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็จำได้เพราะท่านก็เป็นเสนาบดี อยู่แต่อยู่ในกระทรวงอื่น สมัยนั้น คนเสพ ก็ถือว่าเป็นคนป่วย ก็ต้องเอาไปรักษา แต่คนค้าหรือเอเย่นต์รายใหญ่ ก็อาจจะต้องเอาไปเข้าวัดเลยครับ คืนเดียวก็2 คืนก็อาจจะ มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันปราบไม่ได้ กับกระบวนการยาเสพติดเนี่ย ฉะนั้นวันนี้พอมีใบกระท่อมขึ้นมาเนี่ย ผมก็คิดว่าถ้ามันเกิดความเป็นเสรีขึ้นมาเนี่ย ตรงไหนก็ปลูกตรงไหนก็ ลักลอบปลูก ผมทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับหลายท่านยกตัวอย่าง เรื่องสิ่งเสพติดจากต่างประเทศมาเปรียบเทียบกับคนไทย เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าที่นี่คือประเทศไทย คนไทยเราแน่นอนที่สุดครับความมีวินัย อย่างน้อย ความเข้าใจในบริบทของสังคมอย่างน้อย และก็ความเคารพกฎหมาย ความกลัวกฎหมาย อย่างน้อยมากครับ ฉะนั้น ต้องดำเนินการแล้วเขียนกฎหมายไว้ให้ชัดเจน แล้วบางครั้ง แม้กระทั่งวันนี้ ยาเสพติดหรือพวกกระท่อมพวกนี้ ก็เป็นหนทางหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ได้หาโอกาส รีดไถ เยอะแยะมากมายครับ ปล่อยตัวกันระหว่างทาง ไปข่มขู่ ไปกรรโชก ใช้ความเป็นของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฉะนั้นด้วยความเคารพจริงๆนะครับว่า ไม่ ปฏิเสธครับแต่ต้อง ระมัดระวังแล้วออกกฎหมายมารองรับนั้น ให้รอบคอบกับเรื่องนี้อย่าหวัง แต่ว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจ อย่าหวังที่เป็นการช่วยเหลือ คนที่ติดแล้วแล้วก็โดนจับโดนดำเนินคดี นะครับต้องมองรอบด้านมองบริบท นะครับว่าวันนี้ เราพร้อมจริงหรือเปล่า พี่น้องประชาชนให้การยอมรับจริงหรือเปล่า พี่น้องมีความตั้งใจ จริงๆหรือเปล่ากับเรื่องของ กระท่อมเสรีนี่ ผมก็อยากฝาก ท่านผู้มีอำนาจทั้งหลาย นะครับโดยเฉพาะท่านนายก ที่ท่านได้เซ็นเอกสาร ให้มาดำเนินการจัดทำพรบฉบับนี้ นะครับที่อนุญาตให้มี กระท่อมเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะเป็นเสรีในวันข้างหน้าแล้วก็ฝากท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์ที่ท่านมีความตั้งใจที่จะ ช่วยในอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ขอฝากในอีกมุมหนึ่ง ที่เป็นความน่ากังวลให้กับเด็กให้กับเยาวชน ของประเทศชาติที่จะเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าของบ้านเมืองในโอกาสต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ